กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อเบิดทุกท่านพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ทำงาน
เก็บเครื่องเบิดละบ่
เก็บ
เก็บเครื่องสิเมื่อบ้านบัดนี้
ก่อน
โอ้เพิ่นล้างเครื่องพี่น้องเอ้ย
ก่อนข้าวเที่ยง
ตกใจคิดว่าพ่อน้องบิวสิกลับบ้านเลย เห็นล้างคักแน่เลยพี่น้อง
ไม้น้ำแล้วมันถึงละเอียด
เห็นเพิ่นล้างคักแน่เลย
หัวหน้าทีมงานเพิ่น
โอ้
เมื่อบ้านเลยกันเลยมาล้างถ้วยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
บ่คิดว่าเพิ่นทีมงานเมื่อไรสิล้าง กะคุไว้แล้วก็สิเมื่อนำเพิ่นนี่
บ่ดอก
ว่าดีแล้วบอก
บ่ดอก
เพิ่นพากันล้างเครื่อง
แม่แหละคันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่ล้างปลาไว้เข้ามาเราบ่ายมันแข็งมัน
โอ
เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นมันขู่เฮามันจะใช้งานได้น้อย
้ โอ
มันจะใช้บ่ได้บ่เฮิงมันก็
้ มันแข็งเนาะมันก็สิหนักเลย
เออมันจะฮอด
มันก็นักแล้วก็จะเคาะอย่างหยังแล้วก็เริ่มแตกแล้วบัดนี้งวงหักแตกว่าสิเฮาต้อง
อ๋อ แม่น
ใส่แล้วต้องรักษาไว้มันจังใส่ได้แรงงาน มาแตกนั่นเสีย
ต่องานเรื่อยๆไปสิบ่ได้เมื่อเด้อค่ะ เฮ็ดดีหลายก็ขูดน่ะบ่ให้มันแตกโลดว่าซั่น
พอเลยบ่ให้มึงอ่ะ
เอาหยอกเพิ่นพี่น้อง
สำหรับพอวิวที่บอกเป็นอย่างพี่น้อง
เออเพิ่นมีกำลังใจอยู่แล้วพ่อน้องบิวนะพี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวมีกำลังใจอยู่แล้ว
โอ้ยถ่ายแล้ว
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายขับไม่ใช่แม่เอ้ยแม่จิ้นเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องป้าด บ่แม่นงัวซุมเฮาบ่เนาะอยู่ คือใส่งัวซุมเฮานี่ ไกลๆบ่ ครึมๆพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกนี่ เอ้ยบ่เกลือมันละบ่มื้อนี้ เป็ดจักโตพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นนับเป็ดอยู่เทิงตารางบ่พี่น้อง เป็ดมันอยากใต้หนาวแล้วอากาศมันเย็น นี่จืดเฮ็ดกินอยู่หยังน้อ
ป่นกระปู
โอ้ป่นกระปูให้สร้างพี่น้องเอ้ย
ป่นกินน้ำกันนี่แล้ว
แม่น อ๋อ สวัสดีอีกแล้วพ่อใหญ่จ่อยค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วเนาะ บ่าวใต้เพิ่นเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย บ่าวใต้เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นก็ ตะกี้เพิ่นก่อในข้างทางนี้แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเวียกจักหน่อยเพิ่นก็เลยเมื่อบ้าน ที่แล้วเพิ่นก็มาแล้วสงสัยมาแล้วบ่จักเลยแนวใด ทีมงานท่านนี่เนาะทีมงานเฮาก็สิพากินข้าวกินน้ำได้แหละเพราะว่า มื้อนี้อากาศก็สีครึมๆพี่น้อง อากาศก็สีครึมๆมื้อนี้หลังจาก เกี่ยวข้าวแล้วเนาะอากาศก็หนาวเข้ามา ลมปิวเบิ่มๆตะกี้เมื่อก่อนหาคนน้อยมานอนในเปล
ระวังนะ
ปากมันเตลิดปากมัน
เพิ่นก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วเนาะ
เออ
มื้อนี้คือสิได้ก่อขายทางนี้บ่
ตะแรงแหละ
อืม พอน้องบิวเสร็จยังอะนะ
ไม่ก็เลยเห็นห้างขาวนี้
โอ้เพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตั้งรักห้างไว้ตั้งรักห้างตัวนี้
โอ้
ทางมันนี่เห็นห้างแบบนั้นแหละนี่ห้างจะมาใส่อยู่นี่
บ่ใส่บางนะบ่
ตั้งนี่ เดี๋ยวเอากบตัวนี้ขึ้นตั้งเลยจังขึ้นก่อได้เลย
อ๋อ
มันจะทราบอยู่มองว่าเขาเห็นห้างใดๆพี่น้อง
โดยแม่นแม่
เพื่อเอาเห็ดตัวงอยตัวยังเพื่อสิขึ้นได้มันจะสูงแน่นอนนึง
แม่น
แต่กับบ่สูงปานใดกับบ่ได้กระเทินคันขึ้นซำหัวหักอะมันมาก
คือสิสูงเติบอยู่เนาะเผื่อขึ้นก่อทางเทิงอีกนี่
แม่แหละ
เฮ็ดอีกห้านหนึ่งเนาะ
เพราะว่าตอนนั้นมันเฮามีมาอยู่ได้มาที่ไกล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 ไว้มาตัวนา
อ๋อโดย
มันจะสูงเกินมันสูงเกินแล้วเฮามาใส่ตัวนี้มันกระเทินต้องใส่ตัวเทิงพอดีแล้ว
มันกระเทินเนาะ แม่น
เฮ็ดไว้อยู่ เผื่อที่เขาแต่งอุปกรณ์เราไว้พี่น้องเลย
โอ้ เพิ่นแต่งไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิได้จังสิไว้เนาะ เพิ่นจังสิได้เฮ็ดไว้เพิ่นก็แต่งไว้ซะก่อน นี่แหละพี่น้อง แต่ว่า เฮือนน้องคำก็บ่น้องคำบ่ได้อยู่ในนี่เด้อน้องคำนะเพราะว่าน้องคำเมื่ออยู่บ้านแฟนก็เฮ็ดเฮือนต่างหากอยู่ แต่ก็ยังบ่เสร็จบ่สิ้นยังบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่เสามันกับห้องนอนสองห้องน้อยๆแต่ก็ได้แต่เสามันก็ยังบ่ได้แล้วเนาะ เพอน้องคำก็สิบ่เฮิงดอกน้องคำก็สิได้ลงอยู่พุ่นแล้ว อันนี้เราก็มาอยู่ซะก่อนเพราะคนน้อยยังน้อยอยู่เราก็ยังเบิ่งบ่ได้ยังเบิ่งเองบ่ได้หั้นนะเราก็ยังบ่เคยมีลูกมีเต้าเราก็เลย ให้พ่อแม่เบิ่งนำเอื้อน้องเบิ่งนำนั่นแหละเนาะ หากบ่โดนดอกเราก็คือสิได้ลงไปอยู่พุ่นแล้ว ลงไปก็คิดฮอดแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยก็อยากขึ้นมานี่ก็เที่ยวขึ้นมาเที่ยวขึ้นมาหาเพิ่น ก็บ้านก็สิบ่ไกลปานใดดอกประมาณนั้นส่ำนี้ไปบ้านบ่าวตายคือกันหั้นแหละเนาะเพราะว่า เราก็อยู่ทางอันลงคลอง น้องคำอยู่นะ ลงทางชายคลอง ชายแม่น้ำโขงติดกับอัน แม่น้ำโขงนี่ก็สิติดกับอัน เขมราฐหรือว่าอำเภอสนุมานที่ว่าน้องคำอยู่น่ะเนาะ ชายคลองเลย บ้านบ่าวตายบัดสิไปทางสวรรค์ บ้านน้องคำมาลงทางชายคลอง ก็ยังบ่แล้วเนาะเฮาก็เลย ได้แต่เช้ามันก็เอาไว้ซะก่อนมันมีเงินมีคำเฮาจั่งสิเฮ็ดอันนี้ ให้น้องอันให้แม่ใหญ่จื้นอยู่ซะก่อนอันนี้ก็ เงินเล็กๆน้อยๆซุเพิ่นหาได้หั้นแหละอันนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ด พอให้แม่ใหญ่จื้นอยู่เพราะเพิ่นย้านขึ้นไปเทิงๆมันลมแรง เพิ่นก็สั่นเซ็นๆเพิ่นก็ย้าน ทีมงานหั้นโอ้เพิ่นหามาตั้งอะไรนี่เนาะ
ลงมันจะพอจะได้
<laughs> เพิ่นตั้งไว้พี่น้องเอ้ย อากาศก็สิแหมๆแต่ว่ามีครึ้มมีขี้มีอีกสงสัยฝนสิตกก็บ่จักเนาะ แม่นเราก็ว่าอยู่คือฝนสิตกมื้อแลง ครึ้มๆอยู่ อากาศก็ดีดี บ้านนอกบ้านนาเราหากินก็ บ่มีหยังกินก็ ลงทุ่งลงท่ากะปูกะแป้งว่านะ ขุดกบขุดเขียดจักหน่อย เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวแล้วบ่เลย สร้างเพิ่นกำลังก่อสร้างกำลังสิเอามาค้ำไว้ข้างทางนี้ด้านทางนั้นแล้วแล้ว ยังแต่ด้านทางนี้ พ่อน้องบิวเฮ็ดไวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อ้อมจักหน่อยอีกมื้อหนึ่งสองมื้ออ้อมฮอดเรือนอ้อมรอบๆเรือนไปเลยเพิ่นเฮ็ด เฮาก็เว้าของๆคาๆผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้องคำเว้าบ่ม่วนบ่หรือว่าแนวใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะ <laughs> เฮ็ดพอดีตั้งสองวงไปเลยได้นี่เนาะ โอ้ พอเพิ่นตั้งอ้อมๆแล้วทางนั้น เพิ่นก็เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็พาวเนาะคือว่าหั้นแหละ เพิ่นก็พาวเฮ็ดลงมาเพิ่นก็อยากพาวอยากเมือพี่น้อง เพิ่นก็อยากพาวอยากเมือเฮ็ดนาแซงเพิ่นน้องตาลว่าไง ไปไสนั่นน่ะ โอ้เพิ่นกำลังจากเพิ่นก็ หลังจากเพิ่นก็มาแต่เฮ็ดทางน้องตาลเพิ่นก็สิ เก็บผักแพรวไปให้ป้าเพิ่นเฮ็ดซุปเห็ดพี่น้อง อันนี้พอน้องเดือนเพิ่นก็สิตอกรอถาเนาะเฮ็ดถาเพิ่นว่าซ้ำๆได้กินข้าว เกษตรถาจั่งบ่เสียเวลาของเพิ่น เพิ่นช่วยกันสามคนเพิ่นก็ถือว่าไวเติบพี่น้องเอ้ยผลงานของเพิ่นก็ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพิ่นก็ได้
บ่ได้อ้อยเว้าบ่ได้ถาม
ถามดู เขตจังหวัดนั่นแหละ
โอ้
เออบ่ได้ผิดกันดอก
ถือกันดีเพิ่นน่ะสร้างกันยิ้มคือกันเนาะเราก็มักยิ้มเนาะ มักยิ้มหวานคือกันกับพ่อน้องบิวนั่นแหละบ่าวหลาก็
ฮะ แล้วเพิ่นนะ เออ ก็อยู่นำกันนี่แหละ ป้าก็อยู่นำกันแล้วกับเพิ่น
อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดท่าพี่น้องเอ้ยซ้ำๆเฮากินข้าวจังบ่เสียเวลาของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นน่ะไวอยู่แล้วแหละ พ่อใหญ่จ่อยก็มาส่องแน่นำอีกแล้วพ่อใหญ่จ่อยก็ <laughs> ว่าสร้างเฮาสิไปส่งได้กันแน่โดย
เป็นตามแม็กซอยกันพี่น้องเลย
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้เข้าลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ช่วงที่บ้านนั่นแหละครับ
<laughs> พ่อใหญ่จ่อยก็ลาอีกพ่อใหญ่จ่อยสิได้ไล่สร้างเมื่อบ่หรือว่าให้สนี่ขับรถไถมาส่งเนาะ สงสัยพ่อน้องบิวยิ้มอยู่
พอได้ เป็นตาแม็กให้พี่น้องเอ้ยแม่ซอยกัน
แม่นเราหยอกเพิ่น
ก็ปูนเขียวสิเบิดเลยเนาะ
ปูนเขียวกับปูนน่ะแดงนี่ไผใช้ดีกว่ากัน
ปูนแดงเฮาใส่สำหรับ
โอ้เทคาน
เทคานตัวนี้นะ
โดย
พอ
โอ้แนวนั้นบ่พอ
ก่อเขาจะใส่ปูนเขียว
โอ้เฮาก็สิได้ฮู้ไปนำเออ
เสาเทยังนั่นมันก็นี่แหละ
ปูนแดงบ่
ปูนแดงปูนแดง
โดย
ปูนเขียวเพิ่นไว้สาบไว้ก่อ
เออ เฮาสิได้เรียนรู้ว่าเพิ่นใช้หยังแหน่
สมน้ำมันก็แข็ง
แห้งไวบ่
มันเฮาเฮ็ดน้ำมันบ่ทัน
โอ้ โดย
มันสมัครโตมันจะแข็งโตเป็นในโตของมันเองเลย
โอ้ มันคนละแบบกันเลยเนาะปูนนั่นนี่
หนึ่ง สองก็คือที่เบิดของมันสอง
สามหลอกพอดีเลย
ล็อกอีกหนึ่งจะอยู่ครัว
แม่น
ใส่ตัวนี้แต่ก็เอามาใส่อีกเอาตัวนี้มาใส่อีกอยู่นี่อันหนึ่ง
แม่น
แล้วที่เหลือก็จะเป็นวงกบแล้วนะ ผาตั้ม ผาตั้มนี่สิประมาณหนึ่งสองสามห้าผา
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ไปหาคนน้อยก่อนบัดนี้คนน้อยก็นอนถ่ายเทิงเฮือนบ่